สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง วันนี้มากินเมี่ยงปลาทูกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ
เออบ้านนะ
ขอบคุณมากๆครับมากินเมี่ยงปลาทูกับเจ้ากวางตัวป่วนนะครับ
อังค่ะ
พี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง น่ากินไหมครับพี่น้อง นะ ช่วยห่อก้อยชุนหน่อย เฮ้
เป็นไว้เรียกเกิดขึ้นค่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นอะไรแต่
อืม มาพี่น้อง แซ่บๆเลยกันครับ
วิ่ง
มาเขามีสั่งสู มาเห็นสูเนาะ เออโจ้ก็ทำแล้วมะ
ทำอ้ำเอาไปใส่เลย
กำกำเข้าโจ้ก่อน
มาอ้ำเอาไป
กำไหม เฮ้ยตุ้ง
เมื่อวันนั่นก็อินนะ
กำมากำกำให้เอาโจ้ มีไหนน้องสู อืมเอา
แล้วก็เกี่ยวจิ้นอัน วัน
ว่าน่ะ
นั่น ก็เป็นเลย
มาไหน
เดินป้าไม่วันบ้าน
ใส่หาน้ำแน่ก่อน
เออ
จะอินเงินหนอกของเพชร
เออ
มาพี่น้อง เชียบๆด้วยกันครับ เดี๋ยวมา เมี่ยงปลาทูพี่น้อง ผักกาดขาวกรอบๆฮะ
นี่ พระ
เพชรอ่ะ
อืม
ถงกินน้ำเหรอ อืมอร่อยมากครับ เครื่องอ่ะ <coughs> เพื่อเจ๊อะกินน้ำจิ้มมากินปังอะไรกันน่ะ น่ะ นั่นนั่น ไอ้กวางเฟสอ่ะ กินปังอะไรกันน่ะ
อืม
ข้าวเชียนเห็นกันเนาะกินน้ำจิ้ม
อืม มันก็นำ
อืม เราได้ใส่อินก็อะไรนะ
แถวกันละ มันแพ้
อืมใส่น้ำพิน
อืม พี่น่าก็มีมันนั่นก็แพ้
ไงเลยหืม ใส่เนี่ยก็
แล้วพี่นี่น่าก็แพ้ก็เฮ็ดแล้วก็
ใส่เนี่ยก็อย่างไร
อืมอืมใช้ใช้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มค่ะ
ใส่ปลาเนี่ยก็เนาะ
อืม
ยิบดีๆนะอืม เออ อืมไม่เอากินไปแล้ว
อืม ก็ก็
ทำเพี้ยนถึงกันไหมเด้อ
อืม ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม
อืม อืม
ตักกินก็อ่ะ
น่ะ
อ่ะเนื้อ
ความของด่างอ่ะ
อืม
น่าน่าจริงอ่ะ
อ่ะฮึแซ่บ อเมริกา
อืม
เลย ก็เรื่องก็ เป็นเรื่องไม่ดีออกในไหน
อืม อืมบ้างไงกลับมา
นี่ เอาของมีกลาง
เออมาเขาดึงสู ว่างเหรอเนี่ย อืม
ก็อยู่ปันไหนเด้อ
กินนะ
เอาจับหนาอาลู จับหนา
อืม
ดูกระจับ
ได้
กระจับอืม
เบนัง
มันไม่จับก็คนนั้นไม่เป็นมันก็น่าจับจับ
อืม
จับหนา เอ้ยทำเอาคำทำเอาเส้นเส้นมาทองล่ะ
อืมทำ อืม
ก็จะเราจะตั้ง
ฮะ ก็แล้ว
โอ้ย ไอ้โอ้ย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 này ô tâm có tâm có ạ
เรียก อะไรเหรอ อืม
tâm có ạ.
อืม ผักกาดขาวก็กรอบมากยัง อร่อยมากครับ ไหนไหนไหนยิ้มยัง เออยิ้มยัง กินอ่ะ
เป็นเพลงอะไรเนาะนั่นแหละ
หืม
อืม
พักอย่างละ
มาเลย อะไรก็มา อืมกินด้วยกันก็มากเลย
อืม อืม
พอกินจุ๊บแต่ละท้ายนั่นนะ
อืม
ก็แม่ไม่ผ่านก็
อืม
ต้องกินน้ำมันทางขวา อืมน้ำ
พออ่ะ
อืม ไม่มาแม่ก็อึดขึ้นเลย
หืม
ไม่เหมือนตรงเขาก็อึดขึ้น
อืม กินอินก็ล่ะ
เออแต่ไม่ได้อิ่มได้มากันเอาแหละเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ใช้
เออ
เอา
กินไม่หมดครับพี่น้อง อร่อยมากจริงๆครับ สวัสดีครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้แลงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เป็นกำลังใจให้แลงหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้แลงกับน้องมวลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ